สวัสดีค่ะกับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers Season สอง Grand Update ด้วยนะคะ โอ้โห อลังการงานสร้างยิ่งใหญ่เวอร์วังมากเลยนะคะ ก็วันนี้ค่ะเราจะมาดูกันว่าในซีซั่นสอง ที่เพิ่งอัปเดตไปสำหรับเกม Line Rangers นะคะ จะมีอะไรใหม่ๆกันบ้างเนอะ ก็ดูเขาบอกว่าเป็น Grand Update นะ แสดงว่าแบบยิ่งใหญ่มาก อัปเดตใหญ่สุดๆไปเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง โอเค มาดูกันดีกว่านะคะว่าในซีซั่นสองของเกม Line Rangers เนี่ย มันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะคะ ก็อันที่เปลี่ยนไปอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือด้านบนตรงนี้นะคะ เลเวลตรงนี้ค่ะ โอ้ เลเวลหกเอง ไม่ใช่นะ ก็เราเป็น master อยู่นะคะ จากน้องๆที่ปกติเล่นกันอยู่เนี่ย เลเวลแบบบางคนตัน เก้าสิบเก้า แล้วใช่ไหม ก็คือตรงนี้นะคะ แล้วพอตัน เก้าสิบเก้า แล้วเนี่ย ก็ถึงจะมีโอกาสอัพเป็น master level หนึ่ง อย่างที่ Kukku เป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ เป็น master level หกนะคะ ก็คือ Kukku เนี่ย เลเวล เก้าสิบเก้า ไปแล้วหนึ่งรอบ เหมือนจุติใหม่กลายเป็นเลเวลหนึ่งอีกครั้งนะคะ ถามว่าอยากไหม ก็ ก็ไม่อยาก <laughs> เออ เสร็จแล้ว อี Master เนี่ย ก็จะ เก้าสิบเก้า อีก แล้วถึงจะเป็น S Master สีม่วง เป็นเกย์ อันนี้ก็คงไม่มีใครอยากจะ เก้าสิบเก้า <laughs> ไม่ใช่ ก็คือมันเป็นขั้นกว่านะ อันนี้เป็นเลเวลปกติ Master เป็นขั้นกว่า แล้วก็เป็น S Master เนี่ย เป็นขั้นสุดนะคะ ก็เก็บกันยาวๆ ลูกบวช ลูกบวชกันไปเลยนะ ให้รุ่นลูกมันมาเล่นต่อ <laughs> คือ เอ พี ก็ใช้เยอะขึ้นน่ะ นี่เลยไปที่ My Team ทีละเมนูเลยละกันนะคะ ก็เดี๋ยวกูจะให้ดูนะคะ ใน My Team มีตรงนี้เพิ่มเข้ามาเห็นไหมคะ ก็คือเป็น เซต A และ เซต B นะคะ อันนี้กูกลุ่มไม่ได้ไม่ได้ตั้งไว้ ก็คือเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะจัดเซต อืม จัดเซตของตัวละครได้ จัดเซตของ Ranger ได้นั่นเองนะคะ ก็คือเซต A เราเอาไว้แบบสู้กับ ไว้สู้ผ่านด่าน เออ นึกออกไหม คือเวลาน้องๆคนไหนที่แบบสู้ผ่านด่านเนี่ย แน่นอนว่ากับการเก็บเลเวลอะ หรือว่าเก็บเงินน่ะ มันจะต้องใช้ตัวคนละตัวใช่ไหม บางทีก็ อาจจะต้องมานั่งเปลี่ยนยุ่งยาก อันนี้เขาก็ทำระบบขึ้นมาค่ะ เพื่อ support เราตรงนี้นะคะ ก็คือสามารถจัดเซต Ranger เป็นสองเซตได้ เราจะใช้เซตไหนก็เลือกเอานะ แล้วก็กด ไปที่ทีม แล้วก็เขาก็จะถามว่า เอ้ย จะเลือกทีมเซต A ใช่ไหม ก็เซฟ แล้วก็ ไปเล่นก็ใช้ทีมเซต A ได้เลย อย่างที่สามนะคะ ก็จะมี Ranger นี่อย่างที่น้องๆเห็นนะคะ ก็ปกติเนี่ยเราจะมีแต่เหลืองๆแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามี Ranger แปลกๆ ก็คืออย่างที่เขาบอกนะคะว่า Ranger เนี่ยจะมีมากกว่า ห้า ดาวแล้ว เจ้าเจมตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ก็ เรียกว่าเป็นแบบเป็นขั้นกว่า <laughs> เป็นขั้นกว่าขึ้นไปอีก สามารถ Evo ได้อีก Evo นี่ก็ย่อมาจาก Evolution นะคะ ก็คือการพัฒนานั่นเอง นะ ถ้าอยากรู้ว่ามันจะพัฒนาเป็นตัวอะไรกด Evo ไปนะคะ แล้วก็มันจะเข้าไปในหน้าแบบนี้ อ่า มีสแกนให้ดูด้วยว่าพอเราพัฒนามันแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นแบบไหน ตัวนี้เนี่ยเป็น master ระดับหนึ่งดาวนะคะ ก็สามารถที่จะอัปเกรดให้ไปเป็นสองดาวได้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือ เรียกว่าวัตถุดิบละกันเนอะ เป็นแบบของที่ต้องใช้ในการอัปเกรดนะคะ ก็รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อๆไปแล้วกันเนาะ จะมาแบบแจงให้ละเอียดเลย แล้วก็จะมีไอเทมใหม่ๆ อย่างเช่นเจ้ากบ เจ้ากบเลออน ด็อกเตอร์เลโอนาร์ดตัวนี้นะคะ ที่มันถือก้อน อี เอ็กซ์ พี อยู่ นะ เจ้ากบตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้นะคะ ก็ถ้าใช้ตัวปกติธรรมดาเนี่ย มันก็คงแบบ อัพได้หยุ่มหยิมใช่ไหม นี่เพิ่มมาแค่เลเวลยี่สิบสองเอง แต่ว่าถ้าใช้เจ้ากบตัวนี้อาจารย์โอ้โห เป็นไง ตัวเดียวนะคะ เลเวลห้าสิบเอ็ด ไปเลยนะคะ ก็เจ้ากบตัวนี้เอาไว้อัพเลเวลนั่นเองนะคะ มีกบอีกแบบหนึ่งเป็นกบแดงนะคะ เมื่อกี้กบเขียวถือดราก้อนบอล อี เอ็กซ์ พี นะคะ เอาไว้อัพเลเวล คราวนี้เนี่ย กบแดงนะคะ ถือเครื่องหมายคำว่า max เนี่ย max level up จะสามารถเพิ่มเลเวลให้ได้นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะเอา Ranger มาผสมกันใช่ปะ ผสมกันแบบนี้ เพื่อให้ได้ max level ที่เพิ่มขึ้นนึกออกไหมคะ แต่ว่า เจ้า กบเนี่ย กบแดงอ่ะ มันใช้แทนกันได้ค่ะ โคนี่ฮาโลวีนนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะได้แล้วถูกไหม เพราะว่ามันเป็น Ranger ที่อยู่ในช่วงฮาโลวีนนะคะ แต่ว่า ทันนั้นนั้นแทน เจ้ากบแดงเนี่ยมันสามารถที่จะเอามาอัพได้ละเธอ แวบ นี่เป็นไง จาก Max Level หกสิบห้า นะคะ สามารถอัพเพิ่มไปได้นะคะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เออ เรียกได้ว่าถ้าใครเนี่ย เก็บเลเวลหรือว่าเก็บสะสมตัวนี้ไม่ทันน่ะ ก็สามารถเอากบเนี้ยมาอัพเลเวลได้ อย่างนี้ก็หมายความว่าถ้าเรามีตัว limited แค่หนึ่งตัวเนี่ย เราก็สามารถให้มันเป็น master ได้นะครับโอ้สุดยอดมากเลยนะคะ เจ้ากบแดงตัวนี้ต้องมีค่ามหาศาลแน่นอนนะคะ ก็เจ้ากบแดงนี้ได้มาจากไหนก็สามารถเล่นในด่านใหม่ของ Line Rangers Season สอง ได้นะคะ อ่ะ มาตื่นเต้นกันพอแล้วไปดูฟีเจอร์อื่นๆกันบ้างเนาะ ฟีเจอร์ต่อไปนะคะที่ Line Rangers Season สอง มีเพิ่มขึ้นมาคือตัวนี้ อัปเกรด เห็นอะไรหรือเปล่า เข้ามาแล้วรู้สึกปวดใจสุดๆไปเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่น้องๆเห็นนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ย max limit เป็น เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นค่าของผลึก ค่าสูงสุดของผลึกที่เราจะสามารถอัพได้นะคะ เวลาเราเข้าไปเล่นเนี่ย ก็ Kukku เนี่ยอัพไว้เลเวล เก้าสิบทับเก้าเก้า นะคะ แล้วดูตรงนี้ดิ มันใช้ คือมันปรับให้ใช้แบบเงินในการอัปเกรดน้อยลงอะ แต่ก่อนเนี่ย Kukku จำได้ว่าอัพตั้งแต่เลเวล เก้าสิบ ขึ้นไปอะ อัพแต่ละเลเวลเนี่ยคือ ห้าแสนอะ แต่ตอนเนี้ยลดเหลือ แปดหมื่น อะ ซึ่งแบบ เอ่อ ทำไมแกทำกับฉันแบบนี้เนี่ย เออ เห็นแล้วโกรธ ก็ อ่ะ พอเราอัพเลเวลตรงนี้นะคะ ไปจนถึง เก้าสิบเก้า แล้วเนี่ย มันจะกลายมาเป็นแบบนี้ ด้านซ้ายมือนี่นะคะ ก็คือเป็น master นะคะ เป็นเลเวลแบบ master ยังจะให้อัพต่อไปจน เก้าสิบเก้า อีกนะคะ ก็ เออ ปวดตับ อัพกันปวดตับเลยทีเดียว ส่วนของใหม่นะคะ Mineral Mineral Gain นะคะ ก็เอาไว้เพิ่ม เอ่อ เพิ่มค่าผลึกอะ เวลาเราสามารถฆ่าศัตรูได้ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราฆ่าศัตรูได้เราจะได้ผลึกเพิ่มถูกไหมคะ อันนี้ก็เหมือนแบบให้เราอัพอะว่า เฮ้ย ถ้าแกฆ่าตาย แกก็จะได้ผลึกมากขึ้นอีก มีมาให้อัพตลอด เสียตังค์ตลอดนะ Recharge Time นะคะ ก็เอาไว้ย่นระยะเวลาในการชาร์จตัว missile ของเรานั่นเองนะคะ ก็อยากจะอัพก็แค่กดตรงนี้นะ Master Upgrade อย่างเงี้ย เห็นไหม อืม แล้วมันก็จะให้เราอัพได้นะคะ ส่วนอันต่อไปนะคะ เป็น Ranger เอ ที เค เอ ที เค ย่อมาจาก Attack นะคะ ก็หมายถึงว่าอันนี้จะเพิ่มพลังโจมตีของ Ranger แต่เราอัพไม่ได้ตอนนี้ เพราะว่าถ้าจะอัพได้ต้องเป็น Rank S เท่านั้นนะคะ คือ เอ่อ ฉันต้องเก้าเก้าอีกครั้งกว่าจะมาอัพแกได้ เอ่อ น่าจะให้หลานมาเล่นละกันนะ น่าจะ <laughs> บางทีมันก็เยอะไปอ่ะ โอเค เสียตังค์เยอะมากนะคะ ก็ชื่นชอบอันไหนอัพกันไปละกัน <laughs> มาดูคอลเลกชันกันบ้างนะคะ collect อันนี้นะ นี่กุ๊กกูยังไม่เคยเปิดดูอันนี้นะคะ ก็มาดูพร้อมกันเลย โอ้ มันไม่ใช่แค่เรามีนะคะ อันนี้คือกุ๊กกูเคยได้แล้วแหละ แต่ว่าที่ไม่ได้เพชรเพราะเราต้องทำให้ Ranger ตัวนี้เป็น master ก็คือเราต้องไปหาตัวนี้อ่ะมาอัพ มาอัพเรื่อยๆ จนเป็น master นึกออกปะ ก็คือต้องเอาเจ้าตัวนี้มาผสมผสมผสม ใช้สี่ตัว ใช้ทั้งหมดห้าตัว มาผสมให้เป็น master แล้วเราถึงจะเก็บได้เพชรตรงนี้นะคะ โอ้โห แม่เจ้าเก็บกันอ้วกเลยนะคะ นี่ได้เป็น master แล้วก็สามารถที่จะได้เพชร อู้มีช่องทางการได้เพชรเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ ก็คืออันนี้นั่นเอง เราก็มานั่งเก็บทุกตัวให้เป็น master <laughs> อ้วกแตกกันเลยทีเดียว โอ้โอ้โอ้ตื่นเต้น <laughs> อ่าสำหรับตัวไหนที่เป็น master แล้วนะคะ ก็แค่คลิกลงไปตรงนี้นะ แล้วเราก็จะได้เพชรนะคะอ่าพอตัวไหนเรารับเพชรไปแล้วก็จะขึ้นว่า complete แบบนี้นะจ๊ะสำหรับซีซั่นสองนี้นะคะ ก็มี stage เพิ่มเข้ามานะคะ เป็น Special Special Stage ตรงนี้นะคะ ที่อยู่มุมขวาล่าง Special Stage แน่ stage ใหม่ของซีซั่นนี้นะคะ ใครที่อยากจะ Evo ตัว Ranger นี่ต้องเข้าอันนี้เลย กดเบยอู้มาแล้วแลดูอวกาศสวยงามอลังการมากนะคะ ก็ในซีซั่นสอง Special Stage นี้นะคะ จะแบ่ง map เป็นสองแบบอย่างนี้นะ ก็คือ Awake Ward Magic Eye นะคะ กับ Endless Golden Desert นะคะ ก็เป็นแบบเหมือน map ทะเลทรายอะไรอย่างนี้ แล้วสิ่งที่จะเพิ่มเข้ามาคืออะไร ลองกดเข้าไปดู stage กันนะคะ อันนี้คือ stage แรก นี่ อันนี้คือระดับความยากนะคะ ก็คือเนี่ยระดับยากอยู่ที่หนึ่งขีดนะคะ แสดงว่าไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็ stage นี้เนี่ยเมื่อเล่นผ่านแล้วนะคะ จะได้มีโอกาสได้ของเหล่านี้นะจ๊ะ แล้วของเหล่านี้เอาไว้ทำไมนะ ของเหล่านี้เนี่ยเอาไว้ในการ Evo Ranger นั่นเองนะคะ ก็อย่างที่พี่โอกูให้ดูไปก่อนหน้านี้ว่า Ranger แต่ละตัวเนี่ยจะพัฒนาหรือจุติ Ranger แต่ละตัวเนี่ยมันใช้วัตถุดิบในการจุติไม่เหมือนกันนะคะ ก็ให้น้องๆมาดูตามด่านเหล่านี้นะคะ ว่าในแต่ละด่านเนี่ยมัน drop อะไร แล้วเราก็หาวัตถุดิบจากด่านเหล่านั้นนะคะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงว่าในแต่ละด่านเนี่ยมันจะเล่นได้แค่วันละห้าครั้งเท่านั้นนะคะ ก็ พอหมดห้าครั้งแล้วเราก็ไปเล่นในวันพรุ่งนี้นะคะ ลองเข้าไปดูสักด่านแล้วกันนะ นี่ โอ้ ด่านนี้ได้มูลหน้ากากใช่ไหม เดี๋ยวลองดูด่านที่ อ่า อันนี้นะคะ เป็นด่านที่จะได้ แม่มด แม่มดแบบ อีโว แล้วนะคะ ก็แต่ละด่านเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ตัวใหม่ๆด้วยนะ อย่างตัวนี้นะ เจมขี่เมฆ <laughs> เป็นตัวใหม่นะคะ ก็แต่ละด่านเนี่ยมีโอกาสได้ของต่างกันไปนะคะ เรามาลองด่านง่ายๆกันก่อน ง่ายไหม <laughs> ลองเข้าไปดูเลย เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะจ๊ะ ใช้ของได้เหมือนเดิมนะคะ กด next เลย แล้วก็สิ่งที่แตกต่างจากเดิมนะคะ ด่านนี้เนี่ย ใน Special Stage นะคะ จะใช้ขนนกนะคะ สองใบในการเล่นหนึ่งครั้งนะจ๊ะ วิธีการเล่นนะคะ ก็คือเราต้องยึด ฐานให้ได้เนี่ย ยึด tower ตรงนี้นะคะ ให้ได้เลย ยึดได้แล้วจะทำยังไง ยึดได้แล้วเนี่ย มันจะยิง มันจะยิงลูกดอกช่วยเรานะคะ แต่ว่าถ้าเรายังยึดไม่ได้เหมือนตัวเนี้ย มันก็จะยิงใส่เรานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแย่งค่ะ เราต้องแย่ง เหมือนชิงธง เหมือนชิงธงนะคะ นี่ พอเรายึดได้เนี่ย มันก็จะยิงลูกดอกเนี่ย เห็นป่ะ ลูกดอกมันหล่นใส่ฝั่งโน้นนะคะ แต่ถ้าเราโดนยึดเนี่ย เนี่ย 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 อ่า ดูให้ดีนะคะ เดี๋ยวลอง อันเนี้ยเนี่ย ตัวนี้เนี่ยโดนอันขวาสุดเห็นไหมคะ ว่าอันขวาสุดเนี่ยโดนยึดไปแล้วมีธง monster อยู่ตรงนี้นะ ธงศัตรู เราก็ต้องไปยึดค่ะ เอาขึ้นมา อันที่ถูกยึดไปแล้วเนี่ย มันก็สามารถที่จะยึด ใหม่ได้นะคะ ก็คือเราต้องตีเข้าไปนี่ ลองตีแน่ กลายเป็นของเราแล้ว บุกมัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี โอ้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากนะคะ ในด่านพวกนี้ อี เอ็กซ์ พี จะได้เยอะกว่าปกตินะ แล้วก็ นี่ ตรงสุ่ม เราก็จะสุ่มเว็บ อืม ได้ Pink Potion นะคะ ก็เป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดตัวละครนั่นเองนะจ๊ะ เมื่อกี้เราเข้าเบอร์สี่ใช่ไหมนี่ไงเห็นไหมเหลือสี่ครั้งต่อวันแล้วนะคะ ก็คือวันหนึ่งเล่นได้ห้าครั้งอย่างที่บอกนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้ อะไรเนี่ยก็มาเช็คกันดีๆแล้วกันเนอะ ส่วนเรามีวัตถุดิบอะไรบ้างก็สามารถกดได้ด้านซ้ายมือด้านล่างนี้นะคะ แล้วเราจะกลับไปยังไงนี่ค่ะ กด Main Stage ตรงนี้นะคะ จะกลับไปที่เดิมนะคะ แวบกลับบ้าน อ่ากลับมาที่เดิมแล้วนะคะ ก็เรายังสามารถไปตะลุยด่านได้ต่อไป แต่ เห็นอะไรอย่างหนึ่งไหม ตรงเนี้ยขึ้นไปอ่ะ มันก็ถึงหอคอยแซลลี่แล้วนะ แต่คือ <laughs> คือยังช่วยไม่ได้ ต้องอ้อมไปบนนี้ เพื่อ เพื่อ คือจะมึงจะไปถึงไหนอะในเมื่อแซลลี่อยู่ตรงนี้อะ คือเปิดให้เข้าไปช่วยแซลลี่ได้ไหม ขี้โกงนี่หว่า <laughs> อ่ะโอเคนะ ก็สำหรับ Line Rangers ในซีซั่นสองนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะว่ามีอะไรอัปเดตใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ สำหรับใครที่ จากที่แต่ก่อนไม่มีเวลามาเล่นนะ ตอนนี้อัปเดตซีซั่นสองแล้ว กลับมาเล่นกันดีกว่านะคะ แล้วก็มาอัปเกรด Ranger มาจุติอะไรกันเยอะแยะมากมาย มีอะไรให้เล่นเพียบเลยนะคะ ก็สำหรับ การอธิบายในแต่ละ หัวข้อเนี่ย เป็นแบบละเอียดละเอียดเนี่ย เดี๋ยวกุ๊กกูจะทำแยกคลิปแล้วกันค่ะ ส่วนวันนี้เนี่ย มาท่องซีซั่นสองให้ได้ดูกันใน Line Rangers แล้วก็ใครที่อยากจะดู หัวข้อไหนเป็นพิเศษนะคะ คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะจ๊ะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ กุ๊กกูลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้กุ๊กกูไปแล้ว บ๊ายบายจ้า